ฮัลโหลกาลี เฮ้ยกาลีไปไหนวะเอ้าโอ้ เอามาแล้ว
กาลีเดินมานี่มาดิกาลี
ไอ้รองเท้าสองอันอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ก็มันก็เดินอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยเราทำสองอันแม่
เห็น อยู่ในโต๊ะข้า
ไอ้เหี้ยกูว่ามันมันกูว่ามันเล่นพวกเราแล้วไอ้กาลีเออ ไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงยังไม่เลิกออกรองเท้าสองข้างเหรอวะไอ้กาลี ขอร้องเนี่ยมึงขายทิ้งเถอะนะแล้วมึงออกอย่างอื่นกูขอร้องเลยพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งนะครับ Genshin Impact แพ็คแพ็คเป็นเกม Open World Action อาร์ พี จี ผจญภัยสำรวจโลกค่อยๆค้นหาสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเกมวิ่งเล่นตีมอนเพลินๆโดยตัวเกมก็มาพร้อมกับ Multi-Platform ก็คือเล่นได้ทั้ง Android iOS iPad PlayStation พี ซี มันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถเล่นในหลากหลายออกไปข้างนอกก็เล่นได้เล่นในมือถือก็ได้หรือไปเที่ยวก็แค่พก iPad ไปเล่นก็ได้ในตัวเกมก็ยังมี quest ที่น่าสนใจมีทั้ง World Quest Story Quest ทำให้เราได้รู้จักกับตัวละครหรือ เอ็น พี ซี แต่ละตัวของเกมได้มากขึ้นทั้งนิสัยใจคอประวัติความเป็นมาต่างๆได้ช่วยชาวเมืองไปพร้อมๆกับตามหาแฝดที่หายไป แล้วก็ยังมีระบบหลากหลายด้วยนะเออสามารถเล่นกับเพื่อนก็ได้นะช่วยกันไปตีบอสอะไรเงี้ยระบบจัดทีมที่เล่นหลากหลายตัวละครพร้อมกันนะแล้วก็มีกิจกรรมมากมายไม่ว่าจะเป็นการน้ำชาทำอาหารตกปลาว่ายน้ำโอ้โหเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวระบบเกมและยังมี puzzle ซ่อนอยู่มากมายให้ผู้เล่นเนี่ยได้ค่อยๆแก้ปริศนาเพลินๆระหว่างสำรวจแผนที่ต่างๆเสียงพากย์ในคุณภาพสูงมากเลยนะมีทั้งสี่ภาษากันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นอังกฤษจีนเกาหลีญี่ปุ่นที่ใช้นักพากย์เนี่ยมืออาชีพทั้งนั้นเลยนะโว้ยเหมือนพากย์อนิเมะเลยอะไรเงี้ยและ Genshin Impact มาพร้อมกับเวอร์ชั่น สองจุดเจ็ด patch ใหม่แล้วพี่น้องโดย Genshin Impact เวอร์ชัน สองจุดเจ็ด เนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฝันลับในห้วงลึกอ๋อโดยในตัว patch ใหม่เนี่ยก็จะมีพวก New Character ใหม่มาด้วยนะเว้ยตัวแรกเลยก็จะเป็นเยลัน เยลานตัวละครระดับห้าดาวเป็นธาตุน้ำด้วยนะสำหรับใครที่เปิดตัวนี้ขอให้ทุกคนโชคดีด้วยนะครับผมแล้วก็ยังมากับน้องคุคิชิโนบุนักแก้ปัญหามือฉมังสี่ดาวนะตัวนี้เป็นธาตุไฟฟ้านะจ๊ะแบนเนอร์อธิษฐานตัวละครสำหรับครึ่งแรกเนี่ยก็จะเป็นเยลานบวกเซียว rerun นะและครึ่งหลังเนี่ยก็จะเป็นอิโต rerun บวกกับคุคิชิโนบุสี่ดาวขอให้ทุกคนโชคดีเด้อแล้วก็มีอาวุธใหม่ด้วยโอ้โหเย็ดแค่อีเวนต์ใหม่ก็มาด้วยนะไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ของร่องรอยพิศวงบนเส้นทางอันตรายแล้วก็ตามมาด้วยผจญโคลนโซนประหลาดมีมหากรรมเทศกาลตีกลองโห่ร้องแห่งอาราทาคิ นะก็อันนี้ก็มีรางวัลด้วยนะครับและหัวใจเครื่องกลนอกจากกิจกรรมที่มาใหม่แล้วก็ยังมีระบบเกมใหม่ด้วยนะก็คือเพิ่มระบบ Challenge Future ที่จะช่วยให้คำแนะนำในการเอาชนะโดเมนระดับสูงที่ใช้รวบรวม materia ในการอัปเกรดตัวละครเพื่อให้ผู้เล่นสามารถจัดทีมที่จะเอาชนะโดเมนได้ง่ายขึ้นเพิ่มระบบคำสั่งในการเพิ่มระดับพรสวรรค์ Talent และตัวอย่างการเลือกค่าสถานะของ Artifact ในตอนที่ผู้เล่นเลือกพรสวรรค์ของตัวละครจะสามารถเลือกดูคำแนะนำในการลำดับการอัพพรสวรรค์ของตัวละครนั้นๆจากข้อมูลจริงของผู้เล่นส่วนใหญ่ที่ active อยู่ในเกมและในตอนที่เลือกดูรายละเอียดของ Artifact ผู้เล่นสามารถดูค่าสถานะหลักของ Artifact ชิ้นนั้นๆว่าค่าสถานะไหนที่ได้รับความนิยมที่มากที่สุดจากข้อมูลของผู้เล่นส่วนใหญ่ที่ active ในช่วงนั้นเพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้เล่นใหม่ในการเลือกปั้นตัวละครนั่นเองและนี่ก็คือ Genshin Impact เวอร์ชั่น สองจุดเจ็ด มาแล้วครับพี่น้องอย่าลืมนะครับช่วยกันโหลดกันเยอะๆนะเข้ามาเล่นเข้ามามันกันดีกว่าพวกเรา <laughs> ลิงก์อยู่ข้างล่างเลยนะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะจ๊ะสำหรับการเปิดตัวละครหรือว่าอะไรก็แล้วแต่โหลดเลย Genshin Impact แพ็ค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 นั่นบอกว่าโอ้สวัสดีไม่เจอกันนานเลยนะสบายดีเปล่าเอ๊ะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เอ๊ะ ไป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  ระวังระวังลูก เฮ้ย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  เฮ้ยมีเสียงลม สวัสดีครับสมาชิก อุ้ยลมก็แรงเลย
เอาตัวอะไรดีครับผม
ตัวอะไรดีครับ เฮียมึงไหวไหมเนี่ยเหมือนมันง่วงเลยเฮ้ยไอ้แคลรี่ขอมาหน่อยดิแคลรี่ เออเอลสูอะตึงๆเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวล็อกซี่อะไรอะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เฮ้ยล็อกล็อกซี่ล็อกซี่อะไรวะน่ะล็อกซี่ป่าเหรอล็อกซี่เฮ้ย ล็อกซี่เฮ้ย
รีฟเจอร์
ล็อกซี่เฮ้ยเฮียทำไงดีวะล็อกซี่แม่ง ล็อกซี่เฮ้ย เฮ้ยพิมพ์บอกมันดิพิมพ์บอกมันดิล็อกซี่มันเอา spell มาทำไมวะ
เหลืออีกสิบวินาที
ล็อกเอ้าเฮ้ยเฮ้ยล็อกซี่ เอ้าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยล็อกซี่ ฟิกเกอร์มึงอะเฮ้ยไอ้ล็อกซี่ เรียบร้อย เฮียอะไรมึงเนี่ยคืออะไรวะ อะไรของมึงเนี่ยมึงต้องไปตรวจเยี่ยวด่วนเลยนะล็อกซี่
แค่ที่ปากกากปะครับ
ไม่ ก็เก่งเก่งที่สุดแล้วครับตัวตึงครับตัวเนี้ยไอ้เหี้ยมันได้มันก็เล่นได้แหละแต่มึงเอา spell มันทำเหี้ยอะไรเนี่ยโคตรตึงอ่ะคีเผาไฟบุ้ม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 โคตรตึง กะรวยเลยวะเออวะกะรวยจนนะไอ้กูไปแก๊งถ้ากูไปแก๊งคือเวลมันห่านสองเลยนะกูก็ห่านสองมันก็ห่านสองเนี่ยเวล ไอ้เหี้ยมันทำเพื่ออะไรกาลีหลุดมาเนี่ยเฮ้ย เหี้ยกาลีไปเนี่ยวะเฮ้ย ไอ้เหี้ยกาลีกูไปแล้วว่ะแต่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 ไปแล้วกาลีกูแต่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 เอ้าสปินด้วยกดสปินด้วย แต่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  แต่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  โอเคกาลีมาแล้วกาลีมาแล้ว เฮ้ยมึงอย่าเดินเข้าป่าดิไอ้โหมึงเวลเยอะกว่ากูอีกตอนนี้ไอ้เหี้ย เวลเยอะกูอีกมึงอ่ะเดินไกลๆเลย เฮ้ยกาลีลุยแล้วเหรอฮัลโหลกาลี เฮ้ยกาลีไปไหนวะเอ้าโอ้แม่ แต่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  เอามาแล้ว
กาลีเดินมานี่มาดิกาลี
รองเท้าสองอันอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ก็มันก็เดิน
ไอ้เหี้ยเราเท้าสองอันไอ้เหี้ย
อยู่ในโต๊ะ
ไอ้เหี้ยว่ามันมันว่ามันเล่นพวกเราแล้วไอ้กาลีอ่ะ ชัดเลย
มันเล่นแล้วไอ้เหี้ยกูก็เล่นมันเหมือนกันเนี่ยไอ้สัสเหี้ยพ่อไงครับ
มันจ้องจะเล่นมึงอ่ะไอ้ มันจ้องจะเล่นมึงเลยอ่ะดูดิเซตยอเนี่ยเห็นไหมมันมาเซตยอมึงแล้วรองเท้าสองอันมึงดูดิมันมันทำมันเหมือนเน็ตหลุดอ่ะ
เลย
เหี้ยมึงไปดูเวียดนามมาเล่นเหรอดูเวียดนามเล่นมารองเท้าสองข้างไงเหี้ย
ไม่ไปอีกอันนี้มันหลุมเริ่มแรกนะเนี่ย
เริ่มแรกคืออะไรวะเหี้ยบอลแตกแล้วปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยไปไม่ได้แล้วที่มึงตายนะ แข่งอยู่กาลีกวนตีโอ้ยเหี้ยได้ฆ่าด้วยเหี้ย กาลีได้ฆ่าด้วยวายวินมึงเท้าสองข้างไอ้ มึงออกห้าข้างเลย ไอ้โดนโดนโดน เฮ้ยล้างสวยแล้วกูตาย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 ไอ้เหี้ยแล้วมึงฆ่าด้วยมันตีแรงขึ้นเลยไงวะไอ้เท้าสองข้าง ไปกลางหน่อยกลางหน่อย เต็มเลยว่าลองที่กลับมาบ้านดิเต็มเลย ตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยได้นะได้นะยืนหน่อยดิยืนหน่อยดิกูเฟี้ยงตายมาเลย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  เฮียโดนพังเอาเฮียรอดแล้วโอ้โหโอ้โห ไอ้เฮียลิเตอร์มึงทำอะไรวะมะพร้าวเฮีย มึงไม่มาเฮียได้อยู่แล้วเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวดิ
ไปแอบเฮียอะไรตรงนั้นกูโคตรงงเลยเนี่ยเอาไว้ได้นะ เอาเลยเฮียล็อกซี่นี่ก็แต่กับป้อมบนวะน่ะเอ้ามึงยังไม่กลับมาอีกเหรอวะน่ะเอ้าเฮ้ย เอ้าอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเฮ้ยพวกมึงไปตรวจเยี่ยวกันก่อนไหมเนี่ยฮะมึงเป็นอะไรกันเนี่ยเอากดแล้วกดเกินใหม่เล่นด้วยไอ้ เฮ้ยแม่งอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยแม่งสูตรไหนวะ เอาเหี้ยลิเตอร์กูนี่อยู่ เฮ้ยได้ได้แล้ว เพ่งตายมาเลยเนี่ยเพ่งตายมาเลยเนี่ยเพ่งตายมาเลยเนี่ย เฮีย เท่เลยอะ ไอ้เหี้ยไอ้ยืนยืนยืนไหวไหว มึงยืนกูเปี้ยงอะดิ เฮ้ยเฮ้ยพุ่งกันไปไหมอะ ตาย เฮ้ยสุฟิกยิงไหวตายกูรีบฟาร์มเลยกูมีโอกาสฟาร์มกูฟาร์มก่อนเดี๋ยวจะไม่ได้ฟาร์ม เอ้ยได้แล้วเว้ย มองเท้าผิดหรือเปล่ากาลีอะ เฮ้ยนี่ไง โดนหอกด้วยโดนหอกโดนหอกตาย เตะโมเตโอ้ยเตะตายแล้วตายหมดแล้วตายหมดแล้ว ตายหมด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 มีตาตายหมดตายหมด เอากลับมาไหมกลับมาไอ้เหี้ยนี่แปลกๆแล้วแปลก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 จริงๆ พอจิวจบได้วะไอ้เหี้ยมึงจบเลยมึงจบเลยไอ้เอลซูมึงยิงป้อมจบไปดิไม่ไหวแล้ว มึงยิงดิมึงยิงดิกูไม่มี skill แล้วเนี่ยกูไม่มี skill แล้ว ไม่มี skill แล้วกูมี skill แล้วไม่มีกูมี skill แล้วไม่มีกูมี skill แล้วไม่มี skill แล้ว skill แล้วไอ้เหี้ยติดมึงติดมึงติด มึงติด ยิงดิมึงยิงไอ้เหี้ยตายแล้ว โอ้ยอันตีติด อ่า ล็อกตีอยู่ล่างเลยเมื่อกี้ เหี้ย เอ้าเหี้ยกาลีกูตาย รองเท้าสองข้างกู ไอ้มึงไม่ขายรองเท้าทิ้งไว้เวนมึงเอาแล้วมันออกมาทำอะไรวะรองเท้าคู่นั้นน่ะเฮ้ยกาลีมึงไม่ไม่ซื้อรองเท้าสักอันนึงอ่ะ ไอ้ยิงเออเฮ้ยมันมันเหวอมันเหวอไอ้เหวอเออตายไอ้ตายแล้ว มึงมาตีดิมึงตีดิกูตายเนี่ยมาตีดิ
จุกจุกจุกก่อนจุกก่อน
จุกเฮียกูจะตายแล้วไอ้เฮียไม่มาช่วยกูมันจะตายแล้วเนี่ย ไอ้เรากาลีมึงไอ้กาลีมึงยังไม่เปลี่ยนรองเท้าเลยเว้นมึงเนี่ยเอ้า ตายกาลีกู
แกล้งแกล้ง
ไอ้กาลีมันจ้องจะเล่นกูจริงๆเนี่ยมึงดูดิ
ใช่ใช่
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูว่าไอ้นันดอมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะว่ามันเล่นแปลกๆอะไรไอ้นันดอรู้ป่ะ โอ้ยแรง ไอ้บ้าก่อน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 
โอ้ยมันจะตายแล้วนะ
ดุดหอก
ไอ้เหี้ยตายไอ้เหี้ยตาย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเรียบร้อยเอ้ยกู โอ้ตายเอ้ยมาฆ่ามันดิไอ้ลองตีฆ่าดิ เออเหี้ยแค่นั้นเนี่ย เฮ้ยมึงยังไม่เปลี่ยนอีกเลย ไอ้กาลีไอ้เหี้ยกาลีมึงเปลี่ยนเท้าดิ ออกทำอะไรออกทำห่าอะไรเนี่ยเออ ไอ้เหี้ยเฮ้ยมึงยังไม่เลิกออกรองเท้าสองข้างเลยวะไอ้กาลีไอ้เหี้ยแล้วแม่งปิดลำโพงด้วยนะไอ้วิน ปิดลำโพงปิดไมค์ไอ้เหี้ยเหมือนแม่งเล่นอยู่คนเดียวบนโลกใบเนี้ย แล้วมึงจะออกรองเท้าทำอะไรวะนะไอ้เหี้ยมึงก็เปลี่ยนมันเกินไม่ก็ได้ มึงขายทิ้งยังไม่โกรธเลยเนี่ยเฮียมึงดูดิ มันยังไม่เปลี่ยนเลย เฮ้ยตายหมดเฮ้ยเฮีย เอาเฮียจับได้โอเคได้อยู่เฮ้ยหลังหลังสายสายสายเฮ้ยเฮ้ยมันจบป้อมมันจบป้อมเฮ้ยสาย ไอ้เฮียกลับบ้านเร็วด่วนเลย
ครับ
กลับบ้านเร็วด่วนเลยเฮ้ย เฮ้ยช่วยกูได้เปล่าช่วยกูได้เปล่าตรงเนี้ย เฮียแล้วกูซื้อของไม่ทันแล้ว โอ้หายไปเลยแม่มึง ไอ้เอ้ย กาลีมึงก็ไม่ขายรองเท้าเลยมันเป็นรองเท้าอัปมงคลแล้วไอ้ดูดิมันยังไม่เปลี่ยนน่ะเฮ้ยแล้วกูจะตาย แล้วกูตายเลยได้ไงวะเนี่ยกูโดนคลิปตีตายไอ้ โดนคลิปตีตาย มึงดู
มันตีดาร์กแล้ว
ไอ้ เอ้ยรองเท้านำโชคมึงอ่ะกูไหว้แหละ ขอร้องเนี่ยมึงขายทิ้งเถอะนะแล้วมึงออกอย่างอื่นกูขอร้องเนี่ย ไม่มีหอกเฮียดัก เฮียดักนี่แหละ เฮ้ยสู้ดักดักตีบ้านเลย
เอาเอาเอาลืม
ลืมมีมาตีอีกเวยเร็วๆโดนตีบ้านแตกเหรอเนี่ยเฮ้ย เฮีย เฮียดักเฮ้ยโอ้ พวกลา มึงมึงลืมได้ยังไงเนี่ย
ลืมครับ
โอ้ กู โอ้กูปวดหัว โอ้ยเหี้ยแพ้เลยสัส